สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่บนถนนสุวรรณศร ตำบลบ้านพระ อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี รับผิดชอบดูแลสถานศึกษาในสองจังหวัดคือ จังหวัดปราจีนบุรี จำนวน สิบเก้า โรงเรียน และจังหวัดนครนายก จำนวน สิบเอ็ด โรงเรียน บริหารจัดการเป็นสหวิทยาเขต ห้า สหวิทยาเขต ได้แก่ หนึ่ง สหวิทยาเขตขุนด่านปราการชล สอง สหวิทยาเขตบ้านนาองครักษ์ สาม สหวิทยาเขตทวารวดี สี่ สหวิทยาเขตศรีบูรพา ห้า สหวิทยาเขตนฤบดินทร์จินดา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก มุ่งมั่นพัฒนาองค์กรให้เป็นองค์กรที่มีคุณภาพ ตามมาตรฐานสากล บนพื้นฐานของความเป็นไทย ภายใต้การบริหารงานของ ดอกเตอร์รัตติกร ทองเนตร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก นายสุเทพ ธีรัศกุล รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก นายณัฐพงษ์ ฟอร์ดสูงเนิน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก นายชิราวุธ สองศรี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก โดยแบ่งส่วนราชการออกเป็น เก้า กลุ่ม หนึ่ง หน่วย ได้แก่ หนึ่ง กลุ่มอำนวยการ มีภารกิจหลักในการบริหารงานและพัฒนาองค์กร ดูแลงานสารบรรณสำนักงาน สภาพแวดล้อมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประสานงานระหว่างหน่วยงานภายในและภายนอก รวมถึงประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ภายในเขตพื้นที่การศึกษา สอง กลุ่มนโยบายและแผน กลุ่มนโยบายและแผน มีภารกิจหลักในการวิเคราะห์นโยบาย งบประมาณ จัดทำแผนและข้อมูลสารสนเทศ ดำเนินการติดตามผล ประเมินและรายงานผลการดำเนินงาน ตามแผนปฏิบัติการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สาม กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร มีภารกิจหลักในการดูแลการจัดการศึกษาทางไกลของสถานศึกษาภายในสำนักงานเขตพื้นที่ พัฒนาระบบเทคโนโลยีเพื่อใช้ในการส่งเสริมการศึกษาทางไกลของสถานศึกษาภายในเขตพื้นที่ สี่ กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ มีภารกิจหลักในการดูแลบริหารทางด้านการเงิน บัญชี และงานพัสดุภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ห้า กลุ่มบริหารงานบุคคล มีภารกิจหลักในการวางแผนอัตรากำลัง สรรหาและบรรจุแต่งตั้ง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ภายในเขตพื้นที่การศึกษา หก กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา มีภารกิจหลักในการเสริมสร้างระบบเครือข่าย การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ภายในเขตพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เจ็ด กลุ่มนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา มีภารกิจหลักในการพัฒนาหลักสูตรการสอน และกระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียน ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน นิเทศและติดตาม เพื่อประเมินและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา และประเมินผลการจัดการศึกษาของสถานศึกษาภายในเขตพื้นที่ แปด กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา มีภารกิจหลักในการส่งเสริมการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในรูปแบบการศึกษาในระบบ การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย จัดการศึกษาสำหรับผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส และผู้มีความสามารถพิเศษ สนับสนุนการแนะแนว และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ประสานการป้องกันและแก้ไขปัญหาการใช้สารเสพติด และส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาโดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น เก้า หน่วยตรวจสอบภายใน มีภารกิจหลักในการวางแผน ประเมิน และตรวจสอบระบบการควบคุมภายใน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และสถานศึกษาในสังกัด สิบ กลุ่มกฎหมายและคดี ปฏิบัติงานขึ้นตรงกับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีอำนาจในการสืบสวนเกี่ยวกับเรื่องร้องเรียน ตรวจพิจารณาวินัย ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในเขตพื้นที่
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก มีการบริหารจัดการเชิงบูรณาการ เพื่อขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ พร้อมสำหรับชีวิตวิถีใหม่ ดำเนินงานภายใต้แนวคิด ปลดล็อก ปรับเปลี่ยน เปิดกว้าง พร้อมเข้าสู่การเป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ โดยมุ่งเน้นเป้าหมาย ห้า คุณภาพคือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคุณภาพ สถานศึกษาคุณภาพ ครูคุณภาพ ห้องเรียนคุณภาพ และนักเรียนคุณภาพ
ปลดล็อก ให้คล่องตัวในการให้บริการทางการศึกษา พัฒนาสู่ความเป็นเลิศ
Service ใส่ใจบริการ Standard System ระบบงานมาตรฐาน Morality ยึดมั่นคุณธรรม The King's Philosophy น้อมนำศาสตร์พระราชา Excellence พัฒนาสู่ความเป็นเลิศ
ปรับเปลี่ยน เตรียมพร้อมเข้าสู่วิถีชีวิตใหม่ ปลอดภัย ทันการเปลี่ยนแปลง
โดยมีหลักการปฏิบัติ แปด พร้อม ดังนี้ หนึ่ง พร้อมเปิดโอกาสทางการศึกษา พัฒนาทักษะอาชีพ สอง พร้อมพัฒนาระบบสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย สาม พร้อมพัฒนาหลักสูตรที่ตอบสนองความต้องการ และมีเครือข่ายในการจัดการศึกษา สี่ พร้อมพัฒนาส่งเสริมให้ผู้เรียน มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ห้า พร้อมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ สู่การศึกษามาตรฐานสากล หก พร้อมส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา และตรวจสอบได้อย่างเป็นระบบ เจ็ด พร้อมพัฒนา ดูแลระบบความปลอดภัยจากภัยทุกรูปแบบ แปด พร้อมส่งเสริมการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดี
เปิดกว้าง เน้นการมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานสากล
Think Together ร่วมคิด Work Together ร่วมทำ Lead to Goal นำสู่เป้าหมาย จากการทุ่มเท ทำงานตามวิสัยทัศน์ และอัตลักษณ์ขององค์กร ร่วมคิด ร่วมทำ นำสู่เป้าหมาย สร้างความสำเร็จ และนำไปสู่รางวัลที่ภาคภูมิใจ ดังนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก เป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสุจริต การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐในระดับ เอ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีความเป็นผู้นำ ทันการเปลี่ยนแปลง มีผลงานเชิงประจักษ์ อาทิ รางวัลผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพเป็นที่ประจักษ์ชัด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลพระราชทานเหรียญลูกเสือสดุดี ชั้นที่สอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น ระดับจังหวัดศรีสะเกษ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บุคลากรในสังกัด มีผลงานเชิงประจักษ์ อาทิ รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลครูดีในดวงใจ สพฐ ครั้งที่ สิบแปด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลคุรุสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลครูดีของแผ่นดิน ชั้นที่ห้า รางวัลครูต้นแบบ จังหวัดปราจีนบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น จังหวัดปราจีนบุรี และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บุคลากรในสังกัด เข้าร่วมการประกวดผู้ที่มีผลงานดีเด่น ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ระดับภาค ครั้งที่ สิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน ยี่สิบสอง คน นักเรียนในสังกัด มีผลงานเชิงประจักษ์ อาทิ นักเรียนโรงเรียนสระแก้ว ได้รับโล่รางวัลการแข่งขัน การเรียนรู้แบบปัญหาเป็นฐาน ผ่านกิจกรรมการสร้างโครงงาน Thailand Green Made Contest สองพันสิบเก้า ได้รับถ้วยประทานจากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ และเป็นตัวแทนไปแข่งที่ประเทศไต้หวัน
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก พร้อมที่จะดำเนินงานด้านการศึกษา เพื่อพัฒนาสู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย สู่วิถีใหม่วิถีคุณภาพ